ทุกคนคะวันนี้จะพามาดูว่าชาวออสซี่รับประทานอาหารเช้ายังไงนะจ๊ะ ก็จะมีข้าวโอ๊ตนะคะหนึ่งถ้วยตวงเนาะแล้วก็ raisin ก็คือเอ่อเม็ดลูกเกดเนาะ <laughs> นึกนาน แล้วก็นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่นมเข้าไปเนาะเนี่ยค่ะ ลูกเกดก็เขาจะมีตวงของเขาเนาะแล้วก็ใส่ภาชนะก็คือที่สำหรับอุ่นในไมโครเวฟจะมีนมครึ่งถ้วยแล้วก็น้ำสองถ้วยนะคะ เมื่อสักครู่คนให้เข้ากันก่อนขึ้นไมโครเวฟเนาะหลังจากนั้นนะคะ ดิฉันก็มาเตรียมกาแฟของดิฉันนะคะคุณก็จะมีนมนะคะ แล้วก็กาแฟสำเร็จรูปเนาะของลาเต้นะคะคาราเมลลาเต้อ่าห้านาทีผ่านไปก็เอามาคนอีกรอบ แล้วก็ไปใส่อีกสองนาที แล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆดูสิคะมันก็จะเหนียวเหนียวข้นๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะ หลังจากนั้นยังไม่พอนะจ๊ะเขาก็ต้องมีการใส่อ่ะคนกาแฟก่อนนะจ๊ะ ฉีกแล้วก็คนเลยนะจ๊ะ สะดวกสบายมากๆเลย ก็กินแบบนี้ตลอดเลยอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ราดด้วยน้ำผึ้งนะเพื่อนๆ น้ำผึ้งนิดนึงนะ เพื่อความนัวของอาหารเช้านะคะอ่าลืมบอกไปอาหารเช้านี้ชื่อ Scottish breakfast นะคะ ก็เขาเรียกว่า porridge เนาะนะคะ ใครที่อยู่โรงแรมนะคะ ลูกค้ากดศูนย์มา Can I have porridge porridge อย่าว่าเขาอันอยากได้อันตำรวจเด้อ <laughs> มันมีเรื่องเล่าไง โรงแรมเก่าเราเนาะโอเค หลังจากนั้นนะจ๊ะ ปาดกล้วยลงไป ดูสิฝรั่งปาดกล้วย เฉือนเข้าตัวเองนะเพื่อนๆ เนาะของเราก็จะเฉือนออกนะคะ ก็เป็นขนบธรรมเนียมของเขาเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ ของเราถ้วยซ้ายของคุณผู้ชายถ้วยขวาเนาะหลังจากที่ใส่กล้วยเข้าไปนะคะนิดหน่อยเนาะก็จะใส่นมน้อยนึงนะคะ แล้วก็จะพร้อมเสิร์ฟก็คือ breakfast ได้เลยนะคะ อันนี้ค่อนข้าง late สำหรับเราแล้วนะ เกือบแปดโมงเช้านะคะ เพราะว่าปกติ อ่ามากินเลยค่ะ มาหม่ำกันนะจ๊ะ รสชาติของเขาก็จะเอ่ออร่อยอร่อยนุ่มๆหวานๆแต่ว่าเต็มไปด้วยไฟเบอร์นะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น popular breakfast นะคะ ชาวต่างชาติก็จะชอบทานเนาะ Scottish breakfast นะคะ โอเค เราไปหม่ำกันเถอะนะจ๊ะหม่ำหม่ำหม่ำก็จิบกาแฟไปด้วยนะคะหม่ำไปด้วยเนาะปกติเราก็จะกินแบบนี้สลับกันไปกับ toast เอ่อ with jam นะคะ ก็คือขนมปังทาทาแยมทาเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นของคุณผู้ชายก็จะมีขนมปังทาแยมแล้วก็น้ำส้มนะคะ แล้วก็เหล่าขนมหวาน candy candy นะคะ